สำหรับท่านที่มองหาไม้ขุดล้อมที่มีชื่อเป็นมงคลตลอดกาลครับนี่คือคำตอบที่รออยู่ครับต้นชุมแสงครับหรือว่าแสงแห่งเงินทอง แสงแห่งโอกาสแสงแห่งความสำเร็จครับต้นนี้ใช้พื้นที่ในการปลูกอยู่ที่สี่คูณสี่ตารางเมตรนะครับหรือสี่เมตรคูณสี่เมตรครับสามารถที่จะปลูกต้นชุมแสงต้นนี้ได้อย่างสบายครับชุมแสงถือว่าเป็นไม้มงคลครับมีความสวยงามด้วยนะครับให้ร่มเงาได้ดีครับไปปลูกที่บ้านท่านครับปลูกที่ออฟฟิศของท่านครับหรือว่าไปปลูกที่บริษัทของท่านครับทำให้สถานที่นั้นครับมีความร่มรื่นมีความสวยงามครับเสริมทั้งตัวท่านเองครับเสริมทั้งบริษัทเสริมทั้งบ้านของท่านครับให้มีความสวยงามมีความมั่นคงครับเมื่อท่านรับไปครับจะได้รับแต่ความสุขครับความ เจริญรุ่งเรืองครับในสิ่งที่ท่านทำเพื่อเป็นไม้ที่ประจำตระกูลของท่านครับเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่รออยู่ณโชว์รูมไม้เอกชลบุรีครับคิดถึงไม้สวยคิดถึงไม้เด็ดครับคิดถึงทางโชว์รูมไม้เอกชลบุรี